ว้าว ทุกคนรู้ไหมว่านี่คือลูกอะไร ลูกอะไรเอ่ย ดูสิ ดูสิ ห้อยเป็นเส้นระย้าลงมาแบบนี้เลยนะคะ นี่เขาห้อยเป็นเส้นระย้าแบบนี้เลยทุกคน พามาชมนะคะว่าลูกอะไรนะ ทำไมห้อยระย้าแบบนี้นะคะ นี่ก็คือลูกที่แก่ไปแล้วใช่ไหมคะ ลูกที่แก่ไปแล้ว นี่คือ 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 เพื่อนๆดูสิ ห้อยระย้าเต็มไปหมดเลย ดูสิ ออกเป็นลูกกลมๆแบบนี้ แล้วก็เป็นเส้นห้อยๆมาแบบนี้ทุกคน เป็นเส้นห้อยๆมาแบบนี้นะคะ ลูกอะไรนะ ใครรู้จักบ้าง ลูกอะไรนะ ดูสิ ดูสิ ออกมาเป็นเส้นห้อย <laughs> ห้อยระย้าแบบนี้ ลูกอะไรนะ ลูกเขาจะเป็นเหลี่ยมๆแข็งๆนะคะ ทุกคน ลูกอะไรนะ ลูกอะไรนะ พาเพื่อนๆดูต้นของเขานี่ค่ะ นี่ค่ะ คือต้นของเขาค่ะทุกคน นี่ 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 คือต้นของเขาดูสิ เขาก็จะห้อยเป็นลูกๆแบบเนี้ย เป็นเส้นๆห้อยระย้าเต็มต้นเลยทุกคน ดูสิ ดูสิ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ รู้จักไหมเอ่ย ใครรู้จักบ้างว่าดอกอะไร เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ลูกอะไรนะ ลูกอะไรนะ ห้อยระย้าเต็มเลย พาเข้ามาดูใกล้ๆอีกนะคะ พาดูรอบเลยนะคะ ตอนนี้แดดก็ส่องมาก <laughs> รักจังก็ <laughs> ทุ่มมากเลยนะคะ เขามียอดด้วยนะคะ ทุกคน นี่ยอดของเขากินได้ด้วย นี่ยอดของเขาอยู่สูงๆเนาะ เวลาเขาออกดอก ดอกเขาก็จะสวยนะคะ ทุกคน เส้นเนี้ยเขาจะเคยเป็นดอกมาก่อนนะ ดอกเขาจะแบบห้อยระย้าแบบนี้สวยเหมือนกัน และนี่คือนี้หลังจากดอก โอ้ นี่เขายังมีหลงเหลืออยู่ช่อดอกของเขาที่เคยโรยราไปแล้วนะคะ นี่ช่อดอกเขาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน หลังจากช่อดอก <laughs> ร่วงโรยไปเนาะ ก็จะกลายเป็นลูกแบบนี้เหรอ รักจังไม่รู้นะ เพิ่งจะมาสังเกตเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลูกแบบนี้ห้อยระย้าแทนดอกช่อดอกเนาะ เนี่ย แต่จริงๆก็น่าจะเป็นช่อเดียวกันหรือเปล่า หรือเป็นช่อใหม่ โอ้ อยู่ใกล้บ้านหน้าบ้านแท้ๆ ทำไมไม่สังเกต ทำไมถึงมองไม่ออก นี่เห็นไหมคะทุกคนค่ะ สวยไหม สวยไหม นี่เห็นไหมคะ จะเป็นเส้นห้อยๆลงมาแบบนี้เลยนะคะ ฟอร์มของเขาก็สวยมากเนี่ยค่ะ ต้นของเขาจะเป็นออกแบบนี้นะคะ ออกปีกขวา ออกปีกซ้าย ห้อยระย้าเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่เป็นพุ่มแบบนี้นะคะ อยู่หน้าบ้าน เป็นต้นไม้ที่ฟอร์มสวยงามมากๆเลย หลายๆคน หลายๆบ้านนะคะ ที่เขาเอาไปตกแต่งสวนนะคะ เป็นสวนนะคะ ตกแต่งสวนสวยงามมากๆ เวลาออกดอกเขาห้อยระย้าสวยงาม ดอกเขาจะเป็นสีส้มๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าดอกเขาจะอยู่ไม่ทน อยู่ไม่นาน เขาก็จะร่วงโรยหล่นลงมาที่พื้นนะ แต่พอดอกเขาหายไป เขาจะกลายเป็นผลแบบนี้เหรอ เป็นลูกแบบนี้เหรอ รักจังก็เพิ่งจะสังเกตว่าเขามีลูกแบบนี้ด้วยเนี่ยค่ะ นี่เป็นลูกแบบนี้ แต่ยอดของเขากินได้นะทุกคน ใครรู้จักบ้างนะ ใครรู้จักบ้าง ใครรู้จักว่าต้นอะไร และลูกอะไร และใบของเขาเป็นใบอะไร ยอดของเขาเป็นยอดอะไร กินได้ด้วยนะคะทุกคน นี่นี่นี่ สวยไหม สวยไหมทุกคน สวยไหม ว้าว เขาอยู่ข้างบ้านของรักจังเองนะคะ แต่มองคล้ายๆจะอยู่หน้าบ้านเนาะ เพราะว่า <laughs> อยู่ในจุดที่เป็นระเบียงมองเห็นด้วยนะคะ แต่นี่ก็คือข้างบ้านของรักจังนะคะ ข้างบ้าน ข้างบ้านที่มีกำแพงอยู่ค่ะ ทุกคนค่ะ ในจุดนี้ก็จะพอมีร่มเงาได้บังแสงแดดได้บ้างเนาะ สวยไหมทุกคนคะ นี่ต้นของเขาสวยไหม รักจังจะเฉลยแล้วนะคะ ใครรู้จักบ้างนะ เขามีชื่อเรียกว่าจิกน้ำค่ะทุกคน โดยทั่วไปเรียกจิกน้ำเนาะ แต่ทางแถบอีสานหรือว่าแถวบ้านรักจังพ่อเขาจะเรียกว่าต้นกระโดน ต้องมีคนรู้จักแน่นอนเลยต้นกระโดนยอดของเขากินได้ด้วยนะ กินกับลาบกินกับน้ำพริกอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ กินได้นะคะ ดอกก็สวยงามเขาถึงเอาไปจัดตกแต่งสวนกันนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ แต่รักจังเพิ่งจะรู้ว่าเขามีเป็นลูกอ่ะ เป็นลูกกลมๆห้อยไม่กลมสิเป็นเหลี่ยมห้อยมาแบบนี้ทุกคนก็เลยแปลกใจว่าว้าวเขามีแบบนี้ด้วยเหรอ ก็เพิ่งจะรู้เนาะ <laughs> พาเพื่อนๆชมนะคะ ความสวยงามของต้นจิกน้ำหรือว่าต้นกระโดนนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ บ๊ายบาย